ในสามก๊กมีหลายเหตุการณ์ที่หัวหน้าใหญ่แตกทัพแล้วรีบหนีเอาตัวรอดทั้งที่กองทัพตัวเองยังไม่ทันแตกหมดหรือต้องพ่ายแพ้แน่ๆแล้วโดยส่วนมากหนีเพื่อรักษาชีวิตหรือไปตั้งหลักใหม่มากกว่าจะยอมตายกับกองทัพเหตุการณ์ที่เด่นๆเช่น หนึ่ง อ้วนเสี้ยวแพ้โจโฉที่กัวต๋อศึกกัวต๋อคศสองร้อย สถานการณ์อ้วนเสี้ยวมีกำลังมากกว่าโจโฉหลายเท่า แต่พ่ายแพ้เพราะถูกไฟเผาคลังเสบียงที่อวีเฉินยุทธการเพลิงเผาเสบียง เหตุการณ์เมื่ออ้วนเสี้ยวเพลียงพล้ำแทนที่จะอยู่สู้กลับรีบหนีกลับค่ายปล่อยให้ทัพเสียขวัญแตกกระเจิง ผลอ้วนเสี้ยวกลับไปเก็บกำลังใหม่ที่เมืองกิจจิ๋วแต่กำลังใจทัพเสื่อมถอยสุดท้ายก็ล้มเหลวและเสียชีวิต สอง เล่าปี่แตกทัพที่เมืองเตียงศึกอีหลิงคศสองร้อยยี่สิบสอง สถานการณ์เล่าปี่นำกองทัพใหญ่ออกไปรบซุนกวนเพื่อล้างแค้นให้กวนอูแต่เจอกลยุทธ์ไฟเผาค่ายของลกซุนกองทัพแตกพ่ายยับ เหตุการณ์เล่าปี่ต้องรีบหนีออกจากค่ายเอาชีวิตรอดไปตั้งหลักที่เมืองไปตงไปตี้ ผลไปตั้งตัวใหม่แต่สุดท้ายป่วยตายไม่ได้แก้แค้นสำเร็จ สาม อ้วนสุดน้องอ้วนเซียวแพ้โจโฉ สถานการณ์อ้วนสุดเป็นขุนศึกใหญ่ในภาคเหนือ แต่เมื่อสู้โจโฉหลายครั้งเพลียงพล้ำมักหนีก่อนเพื่อรักษาตัวเอง เหตุการณ์หลายครั้งทิ้งทหารทิ้งเมืองหนีไปตั้งหลักที่เมืองอื่นเช่นหนีไปเฮยเป่ย ผลสุดท้ายถูกกองโจรฆ่าตาย สี่ซุนห้าวกษัตริย์ง้อปลายราชวงศ์ สถานการณ์เมื่อราชวงศ์วุยส่ง สุมาเอียนจิ้นอุตี้มาตีง้อซ่งคศสองร้อยแปดสิบกำลังง้อแตกพ่ายแน่ เหตุการณ์ซุนห้าวไม่สามารถรับศึกได้หนีออกจากเมืองนานกิงเพื่อรักษาชีวิตตัวเอง ผลถูกกองทัพจิ้นจับตัวไปต้องยอมจำนนได้รับการไว้ชีวิตแต่ถูกลดฐานะ สรุป ในสามก๊กมีหลายครั้งที่ผู้นำหนีก่อนเวลาทัพแตกหรือใกล้แพ้ ส่วนใหญ่หนีเพื่อเก็บกำลังใหม่เช่นเล่าปีหลังอีหลิงอ้วนเซียวหลังแพ้กัวต๋อ บางคนหนีแล้วก็ไม่ฟื้นเช่นอ้วนสุดถูกฆ่าตายในภายหลัง บางคนหนีแล้วถูกจับเช่นซุนห้าวงอกกปลายราชวงศ์